ตีหนึ่งครึ่งแล้ว
เพราะว่าป่านนี้เพราะว่านี่ป่านนี้เราไม่หลับ
ยายลีนอนบ่หลับ ก็เลยมาเก็บภาพ ตอนกลางคืนมาฝากพี่ๆเมืองกรุงเทพนี้ เปิดไฟตลอดเนาะค่ะ เพิ่นบ่ปิดไฟ ยายจะยืนอยู่ทันชั้นที่สิบห้า โรงพยาบาลวชิระ พอดีมาเฝ้าไข้ค่ะ โอ้ ดึงภาพมามึงเนาะค่ะ นู่น แสงไฟระยิกระยับ ตีหนึ่งครึ่งแล้วค่ะ ตื่นมาซ่อมมึงคนป่วย <laughs> เห็นแสงไฟระยิบระยับก็เลย ลองถ่ายคลิปมึง เออ ก็สวยงามดีเนาะค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ข้างบ้าน ยายสิถ่ายอีก เปรียบเทียบกัน กลางคืนกับกลางวัน ถ่ายมุมสูงค่ะ เมืองกรุงเทพบ่เคยหลับไหล แต่ว่าเงียบดีค่ะ บ่แทบสิบ่มีรถวิ่งเลย ถ่ายจาก ตึกสิบห้าชั้น มองวิวกลางคืนเนาะค่ะ เดี๋ยวช่วงกลางวันเดี๋ยวยายจะ ถ่ายอีกครั้งเปรียบเทียบกันมึงว่า อ้าวมีรถวิ่งอยู่เนาะค่ะ แต่ก็บ่หลายนะจ๊ะ ส่วนมากจะเป็นแท็กซี่ แท็กซี่รถส่วนตัวเพราะว่า ถนนสายนี้ เขามาในโรงพยาบาลเนาะค่ะ ก็เป็นธรรมดาโรงพยาบาลก็ เพิ่นเก็บป่วยยามค่ำคืนเนาะค่ะมันก็มาเข้าโรงพยาบาล ปีใหม่แล้ว ปีใหม่แล้วก็ขอให้ ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ ผู้เก็บผู้ป่วยก็ให้ดีขึ้น ให้สว่างให้เศร้าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศ ตีหนึ่งครึ่ง เป็นวูบวูบวาบเนาะค่ะ ถ่ายรอบๆมาให้ชม ทั้งผมก็งามมาก ยายสิเอียง มันเป็นมุม ฉาก นี่ค่ะ ถ่ายรอบๆ เอียงไปทางนี้จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะค่ะ ด้านนี้ นี่ค่ะ แต่มันจะมีตึกอีกตึกหนึ่งบังเนาะค่ะ เอาละเนาะค่ะเก็บภาพ ยามค่ำคืนมาฝาก ยายก็ขอลงคลิปแต่เพียงแค่นี้เด้อค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะ แอบมอง กรุงเทพยามค่ำคืนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ